อนี่แหละ ไม่ใช่เพื่อเราก็เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อโลกเพื่อสงสารเพื่อเผยแผ่ธรรมะ อืม พอยังไงก็จะตายอยู่แล้วนี่เอาธรรมะที่เลิศที่ประเสริฐที่เรารู้เราเห็นมาตั้งแต่ที่เราครองฆราวาสนี้ออกเผยแผ่ดีกว่า ไม่งั้นมันก็จะเหมือนกับ อะไรล่ะ เรานี่เนี่ย ปิดช่องทางการสร้างคุณงามความดีของคนที่สมควรที่จะมีบุญบ้าง ผู้ที่ไม่เคยรู้บุญรู้บาป เราก็จะแดงด้วยเหตุและผลตั้งแต่เราเป็นฆราวาสที่เราเห็น นรกเห็นสวรรค์ไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์มา แล้วก็ขอท่านพระยายมมาบวช จนท่านพระยายม ได้ออกมา ในสมัยที่เรามาอยู่ที่วัดป่าห้วยลินถิ่นคนบุญนะ มันก็เข้ากันอย่างนั้น นั่นคนไม่เชื่อ กำลังไอ้คนที่มีความเชื่อความเลื่อมใสอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ลงใจก็จะได้เชื่อลงใจ ผู้ที่กำลังแค่แค่ เรียกว่าอะไรเคลือบแคลงสงสัยอยู่ ก็จะค่อยมีจิตใจหรือมีสติกำลังปัญญามากขึ้น ผู้ที่ไม่เชื่อเลยผู้ก็เป็นพระธาตุปรมาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เราก็เป็นมาก่อนลูกนี่เราเป็นอย่างนี้แหละ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนี่กลุ่มนี้แหละ กลุ่มเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนี่แหละกลุ่มนี้หากมีบุญอยู่ พอเรานำเรื่องที่มาตรจันที่เราผจญมาตั้งแต่เป็นฆราวาสออกมาเผยแผ่ ผู้มีบุญกลุ่มนี้อาจจะใช้คำนี้ลูกนะ อาจจะ เข้าสู่ ความเป็นจริงรู้เห็นตามที่เราได้แสดงบ้าง ถ้าไม่รู้ไม่เห็นก็แล้วแต่ละแต่นี่ด้วยความเมตตาตรงนั้นเราก็อนุญาตนั่นอนุญาตนี่เพื่อเผยแผ่ธรรมะ เพราะ การให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ลูกขอนี่ถ้าเราไม่อนุญาตไม่ได้นะ เพราะนี่คือธรรม เพราะตอนนี้เป็นการสร้างบุญของลูกของหลานก็เหมือนลูกที่เขา มีโทรศัพท์ตัวเราแก้ไล่ถุนนี่แหละ ที่เผยแผ่ธรรมะออกเป็นชุดเป็นชุดไปนี่แหละ อานิสงส์ของเขาไม่ใช่ธรรมดานะดูนะ มีอานิสงส์มากมายยิ่งกว่า การทานสิ่งของ สร้างศาลา ร้อยหลังพันหลังหมื่นหลังแสนหลังล้านหลัง อามิทานต่างๆ พวกเงินพวกทองอะไรก็ตามเนี่ยสู้ธรรมทานไม่ได้นะดูนะ ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะ เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ ให้เพื่อต้องการให้เขารู้เรื่องบุญเรื่องบาปบ้าง ของที่ ผู้ที่จะทดแทนบุญคุณของผู้มีอุปการะคุณคือพ่อแม่งั้นนะ ให้พ่อแม่อยู่อย่างสบาย เอาเงินเอาทองขนมา กองทอดภูเขาเพื่อดูแลพ่อแม่ ให้พ่อแม่อยู่อย่างสบายอยู่คฤหาสน์หรู ต้องการอะไรก็ซื้อให้ซื้อให้ นั้นไม่ใช่ถือว่าทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ นี่แหละคำสอนนะดูนะ ผู้ที่จะสามารถทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้นั้น ผู้นั้น ต้อง ให้พ่อแม่ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้ คือถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นถือว่าได้ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เนี่ย งั้นไม่เราที่เป็นฆราวาสนี่เราจึงหาวิธีการที่จะสอนพ่อแม่การสอนพ่อแม่นี่ไม่ได้เหมือนเหมือนสอนลูกสอนหลาน ไม่ได้มาสอนลูกศิษย์ลูกหามันสอนยากนะ หาวิธีการยังไงจึงจะสอนพ่อแม่ได้ ต้องใช้กุศโลบายกุณูบายต่างๆ หาวิธีการจะว่าหลอกพ่อหลอกแม่ไปวัดก็ไม่เชิงนะคืออุบายอันแยบยล เพื่อต้องการให้พ่อให้แม่ไปวัดนี่ เราก็นี่แหละ ให้พ่อให้แม่ไปวัด เพียรพยายามหาวิธีการที่จะให้พ่อให้แม่ไปถือศีลแปด ได้เฉพาะแม่ พ่อไม่ได้ พ่อนี่ศีลห้าก็ไม่เอา ตอนแรกคุยกันแล้วว่า เวลาแก่ชราภาพมาจะบวช อืมผู้เป็นพ่อนะ เวลาที่แก่ชราภาพมาจริงโอ้กูไม่บวชหรอกประคำเอ้ยวะ กูก็บ่เอิดบ่อยากอีหยังวะ ถ้ากูบวชแล้วเขาจะบอกว่ากูเบิดความคิดไปหาขอเขากินนี่ ผลสุดท้ายก็เลย ไม่ได้สนใจเรื่องคุณศีลคุณธรรมเลยผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่เออพอบอกได้ พาแม่เข้าวัดอืม เอ็ดถือศีลแปด พาไปส่งบ้างขวัญขวายสิ่งของสิ่งนั้นให้บ้างนี่แหละ เริ่มที่จะขยับนี่คือการสอนพ่อสอนแม่ พอเชื่อพระพุทธเจ้าว่าการที่จะดูการที่จะอุปถากผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ถึงระดับที่มีเงินมีทองกองเท่าภูเขาก็ตาม ยังไม่ถือยังไม่ถือว่าทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้ ถ้าใครสามารถทำให้พ่อให้แม่ ทำให้พ่อให้แม่นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตได้ผู้นั้นแล เป็นผู้ที่ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่แหละเราจึงเพียรพยายาม